สวัสดีครับสวดีเอฟซีทุกท่านครับวันนี้ผมก๊อปรถบ้านนะครับมีรถเก๋งนะครับมาแนะนําเสนอนะครับตัวนี้เป็นวีออสปีสิบสองนะครับเกียร์ออโต้นะครับเครื่องหนึ่งจุดห้านะครับสภาพสวยๆเลยนะครับมีล้อแม็กแตกด้วยนะครับ่าผมให้ทะเบียนด้วยนะครับทะเบียนเก้าสามเก้าให้ฟรีเลยครับผมนะครับอ่มาดูสีภายนอกเลยนะครับนี่สีสวยๆเลยนะครับตัวนี้เป็นสีขาวนะครับเดิมออกจากห้างเลยนะครับมีแม็กนะครับแม็กสี่วงนะครับยางปียี่สิบสาม นะครับนี่ยางปียิ้มสามนะครับดอกลึกๆเลยนะครับนี่นะครับดอกลึกๆเลยนะครับสภาพสีนะครับโดยรวมรอบคันก็จะเรียบร้อยเลยนะครับนี่นะครับสีนะครับพอได้อยู่นะครับบางๆนะครับนี่ยางเหมือนกันสีเส้นเลยนะครับตัวนี้ได้ไฟท้ายแตกนะครับลมดํานะครับไฟท้ายแตกมานะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับตัวนี้นี่นะครับ ท้ายสวยๆเลยนะครับท้ายสวยๆเลยนะครับนี่ย <Gym. Napoleon>, ังอะไร่ครบพร้อมหมดเลยนะครับยางอะไรนี่นะครับซอกซอกเดิมหมดเลยนะครับยางอะไหล่พร้อมๆเลยนะครับนี่มาดูสีฝั่งนี้นะครับนี่สีฝั่งนี้ก็สวยๆเลยนะครับนี่แมกยางเหมือนกันเลยนะครับนี่ภายในนะครับตัวนี้เป็นภายใน ปุ่มเป็นเบาะหนังมานะครับ V.I.P. นะครับตอนนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับนี่กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกบานเลยนะครับนี่ภายในนะครับก็จะประมาณนี้นะครับม่วิ่งมาสองแสนนะครับห้าพันโลนะครับผมอะไรส,สวยๆเลยนะครับ ลงอะไรสวยๆเลยนะครับนี่นี่นะครับสียางนะครับเหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องก็สวยๆนะครับนี่นะครับฝากระโปรงนะครับแต่ก็เข้ามาใกล้ครับนี่มาดูฝากระโปรงนะครับตาโตโยต้าอยู่ครบนะครับนี่ซอกซับใจนะครับดูได้เลยนะครับ นี่ครับเครื่องนะครับนี่สวยๆเลยนะครับใครสนใจทักได้เลยนะครับรถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีบางัวทองนะครับนนทบุรีบางัวทองอยู่ซอยว่าลาดระดุกนะครับพึกษาสามนะครับตัวนี้นะครับให้ราคาพิเศษเลยนะครับเอาไปเลยนะครับราคาหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับใครอยากดูคลิปเต็มนะครับฝากไปดูใน อ่าช่อง Youtube นะครับกลบรถบ้านนะครับแล้วก็เพจกลาบรถบ้านนะครับแล้วก็เฟซสุริยานบังใช้นะครับสวัสดีครับ